It's long.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแมนวินสวัสดีครับท่านผู้ชมยัง
Like
นี่นะอกซะ
song.
นี่นะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมโอ้ยสวัสดีเด้อจ้า เอามาแบบส่งไม่มือนี่ <laughs> หมวกนี้ ครั้งหนึ่งก็เคยได้รับมา แล้วเนาะเป็นหมวกขาวรับหมวกขาวนะจ๊ะ
What happened there, Mama? Elena had a wonderful.
<laughs>
I need that.
เอ้ ยสวยจังเลยลูก ลีน่าสวยจังเลย
Oh.
หมวกนี้ท่านผู้ชมทายว่า กี่ปีแล้ว <laughs> นี่ก็มากกว่า 20 กว่าปีแล้วเนาะจ้ะเนาะ
Look at
แม่มีนกซอ pröva? You want try? Vill du pröva?
Yeah.
ว้าว
What happened
หล่อจังเลย
What happened there? I know.
Vad är det? โอเค
Me. Hello.
ฮัลโหล
What is this?
Ja, vad är this? อยู่อนุบาลเนาะจ้ะเนาะ ส่วนมากเขาก็จะให้เด็กน้อยเล่นของจิ๊บจิ๊บจ้อยๆอย่างสิล่ะแบบว่าแล้วก็มาทายกันว่านี่ชื่ออิหยังอันนี้ชื่อหยังเนาะจ้ะเนาะ
I
คือแบบว่า
It's you,
เขาจะใส่ใจกับการเรื่องคุยกับเด็กน้อย สนทนาให้เด็กน้อยพูด แล้วก็จะหยิบขึ้นมาให้เด็กน้อยทายว่าอันนี้อีหยังอันนี้อีหยังสินะส่วนมากจะบ่ค่อยมีแบบว่าการเขียนเป็นการบ้าน อันนี้บ่มีเด้อจ้ะอยู่ช่วงวัยอนุบาลนี่บ่มีอย่างไรก็มีแต่แบบว่าให้สมุดมาอ่านว่าอ่านออกบ่จังซี่นะให้มาอ่านนำพ่อแม่จังซี่นะแต่ส่วนมากเขาจะเอาสมุดไว้อยู่โรงเรียนก็จะให้ร่วมกันอ่านเนาะจ้ะเนาะจะบ่มีแบบว่า อันนี้ของฉัน อันนี้ของฉัน อันนี้บ่แม่นเพราะว่าถ้าสมมติว่าจะเป็นอันนี้คือสมุดเนาะถ้าสมมติว่าอันนี้เป็นสมุดเขาก็จะมาอ่านนำกันลีน่าก็อ่านครูก็จะบอกแม่นวินก็จะอ่านครูก็จะบอกจังซี่นะให้เล่นนำกันกับครูส่วนมากก็จะเป็นจังซี่อยู่ที่สวีเดนเนาะจ้ะมันก็จะต่างกันกับจากเมืองไทยเนาะ
Mean. Mama, it mean.
Nu ska mamma prata först. Mamma prata först. Ah,
Thank you.
Ah, där, varsågod.
No.
Får mamma titta i den? นี่ก็คือตอน
Nina, mamma.
Du har en hatt där.
No, I want her.
Ja, ska mamma ta den?
Okay. Nej, det är min.
Mamma ska visa ท่านผู้ชม เด็กน้อยรีบมัดพี่น้องค่ะ โอเค นี่ก็
No, I mean.
ครั้งหนึ่ง บ่แม่นครั้งหนึ่งสองครั้งเนาะแม่ต่ายก็เคยไป
Mama.
ฝรั่งเศสมาเนาะจ้ะเนาะ ตอนเป็นวัยสาววัยรุ่นนี่อย่างจังซี่เนาะ
Mama, popcorn.
จ้า
Okay, Mama.
เฮาก็
The first
ทำงานเก็บเงินไปก็ไปท่องเที่ยวกันจังซี่เนาะจ้ะอะไรลูก เอามาหอดันอ๋อ
Mama, in the picture.
Pictures not. Och sen då? Den นี่ก็จะมีนี่นำ
Mama,
Eiffeltornet Eiffeltornet
F
Eiffeltornet
F Wow! Me.
ส่วนอันนี้ก็ไปเองแลนด์มาเนาะจ้ะเนาะไปอังกฤษมาคือกัน อันนั้นก็ก่อนมีลูกคือกันเนาะจ้ะ
Wow.
แม่ต่ายเป็นคนมักท่องเที่ยวจ้ะเที่ยวบ่แม่นแบบว่าไปเที่ยวไปเล่นไปกินจังซั่นได้แบบว่าเที่ยวดูประเทศนั่นประเทศนี่ถ้ามีโอกาสเนาะจ้ะเนาะแต่แม่ต่ายก็หนูก็ดีใจที่ได้ ไปดูหลายประเทศมาเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามักแบบมักศึกษาประเทศนั่นเป็นจังไดประเทศนี้เป็นจังไดแล้วก็อยากไปพักผ่อนจังซี่ ก็ไปอังกฤษไปลอนดอนมาเนาะจ้ะ
Empty
ซื้อรถเมล์มาไว้แต่กี้
I love it.
มักของสะสม ก็บ่ได้คิดว่าจะ <laughs> อนาคตว่าจะเอามาไว้ให้ลูกเล่นเนาะอันนี้เพราะ ลูกเขาก็จะมัก เล่นของแล้วบัดที่นี่อันนี้หนูจะเก็บไว้ในตู้โชว์ตู้หยังเนาะจ้ะก็ตอนนี้ก็เอาไว้ให้เด็กน้อยเล่นลองเบิ่ง
Mama.
เป็นสัญลักษณ์ว่าเราไปประเทศนั้นประเทศนี้มา ประเทศฝรั่งเศสก็เคยไป ประเทศอังกฤษก็เคยไป
Where's my up power?
ประเทศ โปแลนด์ก็เคยไป แล้วก็ประเทศอิตาเลียนก็เคยไป ฟินแลนด์ไปอยู่แล้ว มีประเทศใดอีกแน่นอนเยอรมันก็เคยไป ส่วนมากก็ในโซนยุโรปอะจ้ะ อิตาลี อิตาลีจ้า อิตาลี Italien อะไรลูกเอาคือหันก้นให้ท่านผู้ชมยังสิ
No, me.
ส่วนเฮายามเฮารับหมวกตอนสมัยตะกี้ มากกว่า 20 ปีแล้วเนาะจ้ะก็จะมี เพื่อนเขียน
Mama,
นี่เนาะเป็นแม่ตา
Mama.
เพื่อนเขียนสัญลักษณ์อีหยังสิ ไหนทั้งเพื่อนทั้งผู้ปกครองเนาะจ้ะเนาะ
That's my mama.
อะไรลูกเอาแม่ตาแม่ตาโอ้ så
Mama, Amy.
Så du kan få det, du kan lägga bussen där i. Mm, inte bråka med varandra. แต่บอกว่าอย่าผิดกันทะเลาะกัน
Lilla den.
อะไรลูกเขาก็จะให้เขาใส่ ชุดขาวแล้วก็ก่อนจะรับใบประกาศเขาก็ไปร้องเพลงอยู่ในโบสถ์เนาะจ้ะเนาะไปเรียงคิวร้องเพลงอยู่ในโบสถ์
No
ฮักแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูนี่ว่าอยู่เด้ว่าอย่าบ่อยากให้เด็กน้อยเล่นนี่ฮักแล้วบัดนี้หอเอฟเฟล หอเอฟเฟลแตกแล้ว โอ้ยเนอกพวงกุญแจ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร inga fara.
Mama. Mama, what's the time?
อ่ะ Ska ni säga hej då till ท่านผู้ชม
Hej då, Tandesson.
มื้อนี้ก็มา คุยหัวม่วนนำท่านผู้ชมเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวจังน้อยก็จะเอาอาหารให้เด็กน้อยกินมื้อนี้เด็กน้อยก็จะกิน korv stroganoff จ้ากับ potatis เนาะครั้งหนึ่งแม่ก็เคยใส่หมวกต่อไปลูกก็จะได้ใส่หมวกก็สิได้ก็อีกหลายปีอยู่ดอกเนาะ
Mama, down, Mama, down.
แม่วินก็จะได้ใส่สมัยตะกี้เขาย่ำใส่หมวกเขาแห่
Mama.
มีรถเป็นขบวนพุ่นเด้ไปเต้นไปรับล่ำแนมันทอ studenten แต่สมัยนี้เขาบ่ให้ขึ้นถ้าคือจังแบบว่ารถ
Mama, okay.
lastbil จังซี่เขาจะบ่ให้ขึ้นแล้วกับเต้นจังซี่เพราะว่ามันเคยอุบัติเหตุเด็กน้อยตกลงมาอหย่างแนงสิแม่นบ่ล่ะสมัยตะกี้นะสมัยตะกี้นะเขาให้
Mama, dad, Mama.
ขึ้นไปเต้นเปิดเพลงได้แต่สมัยนี้คงจะบ่แล้วจ้า
No, Mama.
โอเค ska vi säga hej då
No, picture.
picture
Extra.
picture ส่วนแม่ตายรับหมวกอันนี้รับแม่ตายเรียนตอนนั้นเรียนอยู่ในอันสต็อกโฮล์มเลยเด้อจ้ะบ่ได้เรียนนั่นแถวบ้านแม่ตายเพราะว่าแม่ตายเรียนอยู่ฝ่ายสายอาชีพอยู่ทางสต็อกโฮล์มเลยโอเคบ๊ายบาย
Bye bye.
บ๊ายบายจ้ะท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่เนาะจ้ะเนาะเว้ยเด็กน้อยนี่ปวดง่วงนอนแล้วปวดแล้วบ๊ายบายเด้อจ้าสู้ๆค่ะสู้ๆสู้ๆสู้ๆ
Wow.
บ๊ายบายจ้ะไปแม่ปิดกล้องแล้วลูกโอ้ย
Hey, Mama.
จ้าลูก
A mercy patty.
เมื่อสิบแปดไปแล้วเด้อจ้าบ๊ายบายจ้า